เธอวันนี้ให้ทายว่าฉันจะแต่งตัวไปไหนจ๊ะเธออ่ะอย่างอันดับแรกก็ต้องแต่งตัวเต็มยศก่อนเพราะวันนี้ตั้งใจว่าอยากจะแต่งตัวไปแบบว่าเจอแบบว่าสิ่งดีๆที่จะไปทำวันนี้นะจ๊ะเธอ แต่เธอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วฉันก็ตั้งใจไว้ว่าวันนี้ฉันจะใส่เสื้อหนังไปแบบว่าไปทำกิจกรรมดีๆนะจ๊ะเธอ แต่นี่ค่ะเธอฉันก็แบบอยากจะ แต่งเต็มมาเธอเข้าใจป่ะเพราะว่าเสร็จจากสิ่งที่ฉันทำแล้วฉันจะต้องไปดินเนอร์ต่อเธอเข้าใจปะ ก็เลยว่า เอ๊ะ ตัวนี้ดีไหม เพราะตัวนี้เป็นเสื้อตัวที่ฉันรักมากเลย เสื้อฟินตัวนี้ใช่ปะแต่ว่าแบบว่าฉันว่ามันเยอะไป เอาใหม่เธอ เก็บไว้ เก็บไว้ตือจ๋าวันนี้เราไม่ได้ไปออกคอนเสิร์ตจ้ะ <laughs> เธออาจจะก็เลยบอกว่าเปลี่ยนจ้ะเธอจ๋าแต่ยังไงก็ตามวันนี้ธีมของฉันคือ ฉันต้องการจะใส่แบบว่าเธอเสื้อหนังแน่ๆจ้ะเธอจ๋าฉันก็เลยเปิดมาดูว่ามีอะไรมีตัวนี้จ้ะเธอ เสื้อหนังตัวนี้อ่ะรอดตัวแล้วจ้ะเธอจ๋าเธอ อ่ะฮาเล่ก็ต้องมานะจ๊ะเธอ นี่จ้ะเธอเสื้อตัวนี้ฉันว่าอยู่เป็นเสื้อที่แบบว่าจัดเต็มสวยมากเธอ ตัวนี้อ่ะฉันมั่นใจละอ่ะ เธอดีกว่าแล้วก็ใส่ไปกินข้าวคืนนี้ต่อได้ด้วยนะเธอนะ เธอดูสิอ่ะไปเอากระเป๋าจ้า เธอ วันนี้ฉันก็ต้องคว้ากระเป๋าอ่ะเธอ เป็นผู้หญิงนิดนึงนะจ๊ะ Lady Dior จ้ะเธอจ๋าแล้วก็ใส่สร้อยมุกไปนะจ๊ะเธอ แล้วเจอกันว่าฉันจะไปไหนนะจ๊ะเธอ เจอกันติ้ง มาแล้วเธอ วันนี้จะมาสอนหนังสือเธอ วันนี้จะมาสอนหนังสือที่มหาลัยหอการค้านะจ๊ะเธอ เด็กๆนักศึกษาค่ะเธอเขาเก่งมาก เธอฉันพูดเลยว่าเป็นการสอนหนังสือที่แปลกมากเป็นแบบว่า Talk Club Tell นะคะเธอเป็น talk club นะจ๊ะเธอเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบว่ามานั่งพูดคุยมานั่งสอนหนังสือ แล้วก็พูดเรื่อง experience ของฉันแล้วมีนักศึกษาก็มาเรียนหนังสือกันเธอ เป็นแบบว่าโอ้โหเยอะนะเธอ200กว่าคนแต่เธอปี1ปี2ปี3ปี4นั่นนี่ก็ค่ะสอนเสร็จปั๊บเราก็พูดกันไปต่างๆนานา แล้วก็ถ่ายรูปหมู่ด้วยกันนะคะ เธอเรื่องที่สอนก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานอีเวนต์นะคะ แล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำแบบว่าเอางานออนไลน์อะไรต่างๆนะจ๊ะเธอ ลูกศิษย์ฉันน่ารักมากคราวหน้าฉันว่าฉันจะมาทำเวิร์กช็อปกับเด็ก ๆ อีกอะเธอ เด็กๆเก่งจริง ๆ เด็กสมัยนี้เธอ แล้วเธอดูนี่นะที่รูปแบบของการจัดงานจัด stage เขาจัดกันเองหมดเลยจ้ะเด็กปี1ปี2ปี3ปี4เธอ ฉันแบบว่าบอกเลยว่าประเทศไทยอนาคตสดใสแน่ค่ะเธอ เด็กหอการค้าเก่งจริง ๆ และนี่ก็คือมอบดอกไม้นะจ๊ะเธอ บ๊ายบาย